สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ผมสิมาซื้อโรตีพี่น้องครับแบบธรรมดาพี่น้องครับ ตอนนี้แบบธรรมดากี่บาทตอนนี้เท่าไหร่สิบสามบาทโอ้สิบสามบาทพี่น้องครับนี่ครับมีทั้งแบบธรรมดานะครับมีแบบใส่ไข่แล้วก็แบบใส่กล้วยหอมพี่น้องครับนะครับกล้วยหอมพี่น้องครับตัวนี้เป็นอ่าตัวท่าหนานพี่น้องครับจะมีหลายแบบหลายอย่างพี่น้องครับครับเป็นน้ำมันพืชพี่น้องครับเอาพี่น้องครับวิธีการเพิ่นนวดโรตีพี่น้องครับเรียนให้เฮาสิแจมกันพี่น้องครับแค่นึงพี่น้องครับพอดีเดี๋ยวเงินสิบสามบาทพอดีพี่น้องเลิกงานมาดึกๆพี่น้องครับประมาณสามทุ่มครึ่งพอดีเลยเพียงสิบสามบาทกับแม่ค้าครับนะครับแม่ค้าครับครับพี่น้องว่าไกลๆเฮาอยู่ระยะนี้ครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดแซ่บๆให้เราสู่เฮากินพี่น้องครับนี่ครับครับเพิ่นใส่เป็นเป็นเพิ่นว่าเป็นเนยว่าซั่นว่าซั่นนี่ครับโอ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำมันเดือดพี่น้องครับเดือดดีตะนายพี่น้องครับเบิ่งนะครับครับแม่ค้าก็ติดละครล่ะพี่น้องครับติดซีรีส์ครับซีรีส์จีนแน่ซีรีส์เกาหลีแน่ครับช่วงนี้ครับที่ทาง YouTube หลายพี่น้องครับหลายเลยคนติดกันงอมแงมครับพี่น้องครับเบิ่งซีรีส์ครับแม่ค้าบ่สนใจหรอกครับไหม้เบิดแล้วล่ะครับโรตีผมก็เลยย้านไหม้อยู่นี่แหละครับมันจะเป็นคอนเทนต์พี่น้อง <laughs> แม่ค้าติดติดซีรีส์เกาหลีพี่น้องอืมนี่ครับแม่ค้าไหม้แน่ๆพี่น้องครับเพิ่งราคาแน่นอนล่ะกันไหม้ <laughs> ครับบรรยากาศทั่วไปพี่น้องครับบรรยากาศทั่วไปก็โอเคพี่น้องครับนี่แหละครับขั้นตอนการเฮ็ดการทำโรตีพี่น้องครับทางบ้านเฮาสิบสามบาทคือกันบ่เนาะถ้าสิบสามบาทคือกันก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อคุยกันทักกันให้ความคิดให้กันและกันพี่น้องครับมื้อนี้ครับซื้อโรตีแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ครับเป็นขนมหวานๆพี่น้องกินกรอบๆเหนียวๆครับดึกๆพี่น้องครับสมาโรตีเพิ่นจะขายยามดึกพี่น้องครับสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็มีพี่น้องครับบางพื้นที่พี่น้องครับที่จะขายช่วงดึกคนสิชอบซื้อกินช่วงดึกๆครับโรตีครับแต่ช่วงเช้านี่บ่ค่อยมีคนขายปานใดดอกพี่น้องนะครับเพิ่นก็ใส่นมตามะลิเลยพี่น้องครับตามะลิสิบสามบาทพี่น้องอยู่ทางปทุมธานีครับแมนฮัตตันสิบสามบาทผมหาเงินให้เพิ่นก่อนพี่น้องครับสิบสามบาทมันก็พอดีบ่ต้องทอนเลยพี่น้องบ่ได้ทอนเลยว่ะครับครับ โอเคครับขอบคุณมากครับอย่าเพิ่งได้เดี๋ยวอีกห้าบาททอนผมสองบาทนี่ครับ แม่ค้าครับได้รับเงินแล้วพี่น้องครับ อืมแนวใส่เงินเพิ่นพี่น้องครับ ครับขอบคุณครับครับคลิปนี้พี่น้องที่ชอบกดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ